พลตรีเฉลิมพรขำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบห้า ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและคณะลงพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดยะลา ตำบลวังพญา อำเภอรามันจังหวัดยะลา เพื่อที่จะพบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและมอบความห่วงใยให้กับพี่น้องสมาชิกองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงกลุ่มเสื้อเขียวของจังหวัดยะลา เพื่อที่จะรับทราบปัญหารับทราบถึงข้อขัดข้องในการดำเนินงานรวมถึงแนวทางในการปฏิบัติงานตลอดจนเพื่อเป็นการส่งเสริมการดำเนินงานตามแนวทางศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ซึ่งการลงในพื้นที่ในครั้งนี้นะครับก็ยังมีพันเอกเพียรพงศ์วัลภาทิตผู้บังคับการกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองนะครับหัวหน้าคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคณะที่หนึ่งพันเอกพริยยุทธชุมโคตรครับเสนาธิการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินายชานนท์เจหมะประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ากลุ่มเสื้อสีเขียวนะครับรวมถึงสมาชิกก็ร่วมให้การต้อนรับครับจากนั้นครับทางด้านของพลตรีเฉลิมพรขำเขียวพร้อมด้วยคณะก็ได้ลงพื้นที่นะครับในการเยี่ยมชมแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่การทำปศุสัตว์ครับแล้วก็ได้มีการมอบอินทผลัมเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับให้แก่สมาชิกองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงไว้ใช้สำหรับในช่วงของเดือนรอมฎอนในการละศีลอดประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ครับนอกจากนี้ก็ยังได้เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจสมาชิกนะครับเพื่อที่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาจำนวนสองรายนะครับโดยได้มีการพูดคุยสอบถามอาการแล้วก็สภาพความเป็นอยู่พร้อมทั้งมอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็อินทผลัมนะครับไว้รับประทานในช่วงของห้วงเดือนรอมฎอนครับอีกทั้งยังให้ประสานงานไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าสนับสนุนส่งเสริมแนวทางการพัฒนาคุณภาพชีวิตอีกด้วยครับ
และนอกจากนี้ค่ะยังได้เดินทางต่อไปยังค่ายสิรินธรตำบลเขาตุมอำเภอยะลังจังหวัดปัตตานีค่ะเพื่อมอบแพะพันธุ์พระราชทานจากโครงการทหารพันธุ์ดีกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองจำนวนสามคู่หกตัวค่ะซึ่งเป็นแพะสายพันธุ์ผสมนะคะระหว่างแพะสายพันธุ์แบล็คเบงกอลแล้วก็สายพันธุ์พื้นเมืองค่ะให้แก่นายชานนท์เจหามะประธานองค์กรภาคประชาชนเพื่อสันติและเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มเสื้อเขียวเพื่อนำไปต่อยอดการขยายพันธุ์การเลี้ยงปศุสัตว์ณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดชายจังหวัดยะลาค่ะเพื่อที่จะทำเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นการแหล่งสร้างงานสร้างอาชีพให้กับเยาว